สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers ก็ โอ้เสียงดูเศร้า เศร้าหรือเปล่า เสียงสั่นเฉยๆครับ ทีม A ทีม B ครับ พยายามจะหาหลายๆวิธีเพื่อไปทำ damage บอสให้ได้มากที่สุด อันนี้ครับผมก็จัดประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเหตุผลว่าทำไมถึงจัดประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวต้องจัดอีกรอบว่ะ ต้องปรับทีม A ทีม B ก่อน สรุปว่าก็สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ไหว แต่ก็มันต้องลองลงนะครับ จะได้รู้แนวทางในการสู้ครั้งต่อๆไป ใครที่นั่นแล้วก็แบบไม่ต้องกดดันตัวเองมากขนาดนั้น ขอแค่แบบ เมื่อขอความร่วมมือให้ช่วยในการต่อสู้แล้ว ควรจะช่วยครับ แม้จะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็ตาม อย่างน้อยให้รู้ว่าคุณยังฟังคำสั่งผม ไม่ใช่คำสั่งดิ เขาเรียกอะไรอะ ทีมอะคือเวลานั้นทีมกำลังสู้กันอยู่ครับ ก็ คุณก็ควรจะจัดการด้วย มีบอสตรงนี้อีกตัวไว้ ก็สู้กันได้แหละ เดี๋ยวผมจ่ายเพิ่มก็ได้ แต่ตอนนี้ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ ซึ่งถึงจะรู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่ก็จะเล่นให้ดูครับ คือทั้งทีมก็ช่วยกันเยอะแล้วครับ หกสิบสอง คนมาช่วยกัน ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวคืนนี้มีที่ว่างให้น้องๆอีกเพียบครับ ขอบคุณหลายๆคนนะครับ ที่แบบ ถึงจะรู้ว่าเจ็บตัวแต่ก็เข้ามา เปอร์เซ็นต์น้อยไม่ว่าครับ แต่แบบช่วยกันน่ะ มันต้องช่วยกัน คือผมตีเลือดบอสลดนี่ ลงสามครั้ง สามหรือสี่ครั้ง ลดได้สักสี่เปอร์เซ็นต์เอง น้อย คือแต่ถ้าอย่างนี้ถ้าผมคนเดียวลดได้สักสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ขาดคนแบบผมอีกยี่สิบห้าคนครับ ก็จะจัดการบอสตัวตัวนี้ได้ ซึ่งก็อาจจะยังมีไม่พอก็ไม่เป็นไรครับ แค่ให้รู้ว่า <sighs> มันเก่งกว่าที่เราคิด เราต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นไปอีก โอเค ลุยกัน ไม่ต้อง worry นะครับ ฉะนั้นหลังจากนี้ก็กติกาใหม่ครับ ก็รับเป็นคนเก่งแล้วครับ ผมก็ดูดิ ทีเดียวร่วงเกลี้ยงเลย ตัวลงตัวโล่ของผมได้ลุยเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาตัว super master มาใส่เพิ่มแล้ว อาจจะดาวน้อยๆหน่อย เพื่อจะได้สลับกันตีอะ อันนี้ลดได้สักเปอร์เซ็นต์ไหม แต่รอบนี้ดีขึ้นนะครับ คือดันมันไว้ตรงนั้นได้ ไม่ให้มันดันขึ้นขึ้นมาข้างหน้า ถือว่าดีกว่าเดิมเยอะเลย พอรอบที่แย่ๆนี่ก็คือโดนครับ โดนมันถีบมาถึงฐานอ่ะ ก็ร่วงดิ กระตุกมากครับ มันไม่ไหว เล่นในมือถือยังกระตุกเลย อาจจะต้องใส่เจมทั้งสองทีมครับ เจมก็เจมคึกเนี่ยทำ damage ได้ดี ก็ผมตีไออัปเกรดอะไรไปเยอะแยะเลย โอ้ดู damage เข้าเลือดมาดิหกสิบเจ็ดสิบ โอ้โหเหนียวมาก โอเคครับ ทีมแค่นี้ก่อนแล้วกัน ทีมสองไม่ต้องแล้ว เอาทีมหลักก่อน ทีหลังเอาตัว buff ไว้ทีมสองก็น่าจะดีนะ ตัวทำ damage ไว้ทีมทีมหลักครับ เพราะพอมันเริ่มกระตุกเนี่ยก็ มันเริ่มเปลี่ยนทีมยากแล้ว สาเพิ่มการผลิตแร่นะเนี่ย แต่กระตุกนี้มันก็ไม่ทันกดว่ะ ไหนๆป่ะ กดไปแล้วนะ โอ้ กระตุก แต่ก็ดีครับ ดันบอสไปได้ลึกอยู่เหมือนกัน ทำ damage ได้ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจ คือลดตัวเลขมันลดลงสักเปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้วครับ หลังจากนี้ก็รอเงินเข้าก่อนแล้วกัน เติมตังค์ โอเคครับ จบ ดูที่ทำ damage ได้ถึงแสนไหม เลือดมันเท่าไหร่วะ ห้าหมื่นเอง ก็โอเคอยู่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ขึ้นเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็คงต้องพอแล้วครับ ไม่ทันละ สองนาทีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ไหว ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน เดี๋ยวต้องไปแก้ข้อความกันครับ นี่แหละครับ อืม ทำไมบางทีพี่อาจจะดูใจร้ายนิดนึง ทำไมไม่รับให้หมดอะไรพวกนี้นะครับ อืม น้องเอ้ย พี่อยากจะนั่นแหละ อยากจะสู้ได้ทุกตัวไง อยากจะลุยไปลึกๆ ไปด่านยากๆ ก็เพื่อเล่นมาให้น้องๆดูนั่นแหละ แป๊บนะ การจะไปด่านยากๆได้มันก็ต้องมีทีมที่ดี สำหรับตรงนี้นะ ธรรมดาพี่เล่นคนเดียวไงพี่สู้ได้อยู่แล้ว สู้มันก็ไม่มีด่านยากสำหรับคนเดียวไง ก็หาทางดิ้นรนจนได้นั่นแหละ แต่พอนี้มันก็ต้องเล่นเป็นทีม พี่ก็ต้องมีทีมที่ดี และคนที่ต้องการทีมที่ดี เหมือนพี่ก็มีเหมือนกัน ฉะนั้น คนพวกนั้นเราผมก็ต้องรักษาไว้ จะให้มาเฮฮามาคอยฝัดตอนพูดคุยอย่างนี้ก็ ไม่มีประโยชน์อะไรกับทีม มันไม่ให้ทำให้ทีมเราเลเวลขึ้นได้ กับการฝัดการ spoil อะไรพวกเนี้ย <laughs> ฉะนั้น เป็นพี่ก็เหมือนกัน ถ้าเนี่ยพวก เอส เก้าเก้า เนี่ย พี่ก็ต้องรักษาเขาไว้ให้ได้อะ เนี่ยพอสู้อันนี้ไม่ได้บางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้หรือมี guild war มีสงครามระหว่างกิลด์ พี่ก็ต้องรักษาเขาไว้ได้ ถ้าเขาเริ่มแพ้เขาก็อาจจะไป หาทีมที่ดีกว่า พอเข้าใจนะ อย่างนั้นพี่ก็จะเสียคนเก่งไป แล้วรับคนไม่เก่งมามาเพิ่มเหรอ อืม ก็ จะดีเหรอ <laughs> เสียคนเก่งแล้วรับคนไม่เก่งมาเพิ่ม ทีมจะแข็งแกร่งขึ้นเหรอ อย่างนั้นก็ทำแบบเฮฮาก็ได้ทำคิวจ่ายหนึ่งล้านเฮฮามาสนุกสนานมาแชทกัน คือถ้าจะเล่นแค่แชทนั้นก็ไปแชทตรง YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ บอสตายแล้วมั้งใช่ไหม ไม่ได้ช่วยเลย กะจะไปลาดบอสซะหน่อย <laughs> โอเคครับไม่เป็นไร แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบ ช่วยกันน่ะ อย่างน้อยก็หกสิบกว่าคนน่ะ ส่วนที่เหลือก็ จะมีที่ว่างแล้ว เพียบเลย ก็บางคนอาจจะ ถ้าเลเวลสูงก็จะให้โอกาสอยู่ นิดนึง แต่ใส่ข้อความแล้วก็ อาจจะเปลี่ยนอะรับคนที่เก่ง ตัวไหนตายวะ จำไม่ได้เว้ย ก็ใครทีมแข็งแกร่งครับ จัดชุดใหญ่มาให้ดูด้วยนะครับ ห้าตัวบนก็ได้อะเผื่อน้องจะเก็บเลเวลหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่ะเดี๋ยวเวลาดูคนเลือกคนเข้าเข้าเข้าทีม เนี่ยน่าจะคุ้นๆชื่ออยู่แหละ แต่พี่ก็ดูดาวอะมีดาวเยอะๆไหมจัดทีมเป็นไหม ที่จริงตอนนี้มันก็โอเคนะ แต่เอาให้แบบมีแปดดาวสักห้าตัวไม่ได้เหรอ หรือเจ็ดดาว super master ครับ อย่างนั้นถึงจะรับแหละ ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นอะมาอย่างนี้ก็ เก่งกว่าน้องยังสู้ไม่ได้เลย คือมาตอนนี้ก็มาแย่งพี่ฟาร์มเปล่าๆมาแย่งตีตัวอ่อนๆก็เอามาทำไมไม่เอา ส่วนคนที่ไม่มีโล่ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยก็ไปเก็บเลเวลกันนะครับ หรืออาจจะอารมณ์ดี เปิดเข้าไปดูโอ๊ะมีตัวเก่งก็ อาจจะ ลองเข้ามาอย่างนี้เก่งอยู่นี่ เจ็ดดาวเยอะอยู่ ก็น่าสนนะ ก็ แนะนำไปลองทีมอื่นก่อนแล้วกัน ทุกคนเลยนะ ขอขอเคลียร์ก่อน ก็ คนเลเวลต่ำๆก็มีเยอะแล้วครับ ตอนนี้อยากได้เลเวลสูงๆก่อน พอรู้อยู่ว่าเห็นเห็นอยู่ใช่ไหมบอสมันยาก น้องไปสู้ลองสู้กับกิวอ่อนๆดูก่อนนะ กิวแบบที่ยังไม่เก่ง ให้ไปรู้ไงว่ามันเจอสังคมแบบไหนเจอคนประเภทไหน เนี่ยขนาดกิวพี่ระดับกลางๆแล้วนะ พี่ก็ยังเจอเลยนะ เกือบร้อยคน โอเคอัดมาเพิ่มแล้วครับรอสักครู่แล้วกันรอให้เสร็จตรงนี้ก่อน เกือบร้อยคนแต่มาช่วยตีหกสิบกว่าคน หายไปสามสิบคนได้ก็ ก็ต้องบายบายจริงอ่ะไม่ไหวเหมือนกันก็ถ้าคิดว่าเก่งก็สมัครมาใหม่นะ <coughs> stop ได้แล้วเฮ้ยไม่ต้องแล้วตีไม่ตายแล้ว หกสิบสามคนครับก็มาช้าไม่เป็นไรก็ลงชื่อแล้วกัน ให้โอกาสอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรครับคลิปออกก็หลังจากเอ็นนี่ตายแน่นอน เอ้ยหลังจากมันไปอยากรู้เหมือนกันว่ามันไปไปยังไง ฮ่าระหว่างนี้ก็ไปดูทีมผมแล้วกัน ว่านาทีนี้ทำอะไรกันบ้าง ผิดหวังนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องบอกตัวเองนะไม่เป็นไร แต่ login กันเยอะเหมือนกันนะ เจ็ดสิบคนก็โอเคละ อยากเห็นวันที่ login หนึ่งร้อยคนก็ยากอยู่ อืมก็ให้เข้าใจทีมการทำ เรื่องพวกนี้ด้วยแล้วกันครับ คือตอนนี้เหมือนแบบเป็นทีมงานเป็นบริษัทอะไรพวกเนี้ย คือจะทำงานให้สำเร็จเนี่ยไม่สำเร็จไปหนึ่งงานแล้ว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 เนี่ยเมื่อกี้ มันก็แย่นะ เราก็ต้องหาทางที่จะทำให้สำเร็จในคราวต่อๆไปครับ หรือถ้าจะทำขำๆมันก็ได้น้องเอ้ย แต่น้องก็ไปดูอีกหลาย channel ก็ทำขำๆอะเยอะแยะไป อ่ะนี่ครับเนี่ยที่พี่เพิ่มมาก็บวก Magic Attack ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาสู้กับไอเนี่ย บวก เอช พี สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บวก Critical Rate เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตีบวกแค่ตัวเดียวเนี่ยแล้วเราเรียกมันใช้ได้เรื่อยๆไงเพราะมันอันนี้ Super Master ส่วนน้องๆก็อาจจะแปดดาว Super Master ไม่ไหวก็หาเจ็ดดาวครับ เจ็ดดาวตัวท็อปเท่าที่มีตัวนี้ก็โอเคนี่วิสัยนี้ไปบวกเลือดก็อันเก่าจะอันเดิมแหละยอมเสีย ruby ถอดครับ ขี้เกียจใส่ทับเปลือง ไม่รู้ว่าตัวเล็กๆเมื่อกี้มันช่วยอะไรได้บ้างเหมือนกัน มันเยอะไงมองไม่ทันหรอก แต่ถ้ามาตอนตีแล้วมีแบบคนมาช่วยเยอะขนาดนั้นพี่ว่า พี่อาจจะใส่ตัวอื่นๆที่มันทำ damage ได้เยอะๆไปดีกว่า หรือแบบ เหมือนเจมอะไม่ต้องมีเอฟเฟกต์อะไรมากจะได้ไม่ lag ไง แต่ตีติด skill ทีเดียวแล้วตีเร็วๆรวดๆอะไรเงี้ยน่าจะช่วยได้เยอะเลยล่ะ แต่น่าเสียดายเราไม่รู้พลังบอสครับ เสียดาย เอ้ยไม่รู้แบบอย่างเงี้ยไม่รู้ค่า detail อะ พี่อยากรู้ไงว่ามัน defense เท่าไหร่ มันกันกายภาพหรือการเวท ไม่รู้ไงแล้วพิสูจน์ไม่ได้ด้วย เพราะแม่งมั่ว <laughs> เข้าไปด่าแล้วแม่งมั่วดูอะไรไม่ออกเลย เนี่ยบวก crit rate ไป น้อยอยู่อะได้แค่นี้แหละ ที่จริงบวก skill use rate ไปหน่อยก็ดีนะ มันจะได้ไม่ยินค้างนาน ติด skill ก็เก่งครับ เนี่ย เอช พี เจ็ดหมื่นสองพัน ครับบวกจากโล่ไปอีก สิบเก้าจุดแปด ก็ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้อีก หมื่นสี่พัน ไป Magic Attack นี่ก็บวกข้างหลังเพิ่มไปครับอือหือ ก็เจ๋งอยู่นะ หรือถ้าได้แบบอาวุธจะจะ ไอ้นี่แหละเดี๋ยวตังมาก่อนมีตังก่อนเดี๋ยวเติมเติมเปิดเลย ถึงจะไม่เอาเข้ากิลแต่ก็ยังดูคลิปพี่ได้นะ <laughs> เฮ้ยมันก็ ช่วยไม่ได้อะ อยากจะช่วยทุกคนแหละแต่ พี่ก็ต้อง ทำคลิปต่อไง น้องช่วยพี่ตีชนะไหมล่ะ ทีมน้องเด่นกว่าพี่ไหมเก่งกว่าพี่ไหมหรือสูสีกันไหม ต้องการผู้ช่วยไงครับไม่ได้ทำขำๆเฮ้อเซ็ง โอเคอันนี้เป็นบ่นครับแต่ไม่โกรธใครนะ ขอบคุณก็เห็นหลายๆคนช่วยอยู่ก็ไม่ต้องกังวลมากครับ แบบไม่ได้แบบ ลงไปช่วยแล้วทำ damage ไม่ได้เลย เฮ้ยแม่งอ่อนแม่งกากเอาออกผมไม่ไม่ทำอย่างนั้น ยังไม่ถึงขั้นนั้นไง <laughs> พี่ยังไม่โหดอย่างขั้นนั้นมัน อันนั้นเป็นกิลอีกระดับสูงกว่านี้เขาทำอย่างนั้นแน่ แค่น้องไม่ super master เก้าสิบเก้าเขาก็เอาน้องออกแล้วเขาไม่รับตั้งแต่ต้นด้วยด้วยด้วยซ้ำนะกิลพวกนั้นนะ ของพี่อยู่แค่ login บ่อยอะน้องแบบให้รู้ว่าเป็นผู้เล่นอะ ให้รู้ว่าเล่นเกมนี้อะแบบไม่ใช่แค่ดูคลิปแล้ว อยากมาลองระบบอ่ะก็ให้ลองได้นะ เดี๋ยวจะเผื่อสักสิบที่ไว้ให้เข้ามาลองระบบได้ ก็ ลองเสร็จแล้ว ไม่พัฒนาเลเวลไม่อัพก็ค่อยเชิญออก <laughs> พี่ก็สอนไว้เยอะแล้วไงครับ ก็อืม พูดอะไรต่อดี พอดีกว่านะไปเก็บเลเวลต่อกัน คิวเลสครับ ได้แค่นี้แหละ ยี่สิบนาทีสุดท้ายแล้วครับ โอ้ น่าเสียดาย พอแล้วนะ ไม่ทันแล้ว โอเค ก็ช่วยตีก็ยังดีครับ เข้าได้แค่เก้าสิบเก้าคนเหรอ อืม <laughs> ยังไม่เต็มนี่นะ อ่ะ พูดถึงเรื่องกิลด์อื่นๆแล้วกัน ที่พูดถึงเพื่อนทีมก็ คงจะอารมณ์รู้สึกผิดหวังกันบ้างไหม <laughs> อีกสิบเจ็ดนาทีมีอีกตัวครับ อันนี้จะมาอวดอีกรอบไง เรื่อง Glass Boss ไว้ใจผม ใช่ตัวนี้ป่าวะ เออ ใช่ คือพอไปตีคนหลังๆอ่ะ มันก็จะมีช่วยเยอะครับ กับเพื่อนคนก่อนหน้ามั้งไม่รู้อาจจะสักสองสามคนนะครับ ก็เหมือนทีมก่อนหน้าสักแค่ทีมเดียวก็ได้ เหมือนประมาณว่ายังอยู่อ่ะ คือปล่อยเรนเจอร์มาช่วยเราอยู่ ทีมก่อนหน้าเรา พี่คิดได้แค่นี้นะ มันก็อาจจะมีอะไรมากกว่านี้ แต่คนตีเปิดก็เจ็บตัวหน่อย ผลงานนี้จะจะไม่นับนะ จะนับแต่ตัวเก่งๆแล้วนะ <laughs> ไม่ไม่เป็นไรหรอก พูดไปงั้นแหละ เนี่ยแต่อีกสี่ตัวได้แล้ว หน้าวันจันทร์ก็น่าจะได้การเดียนมาช่วยสู้ใน วี เอส Battle Mode ละ หกครั้งแหม่เท่จัง ไม่ไม่ไม่คุณธนพลไม่ต้องเยอะก็ได้นะ คุณธนพลสู้เท่าที่ได้พอ ติดตามช anel พี่ก็ได้นะ ชื่อนี้แหละ ไม่อยากให้ฝืนเกินครับ เอาพอเป็นพิธีก็รู้อยู่แหละว่าอยากจะเคลียร์ให้แม่งได้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่อยากแพ้เหมือนกันไง อืม ก็ อันดับตรงนี้เยอะว่ะ แสดงว่าแม่งมีตรงนี้แล้วไม่ไปตีตรงนั้นไง เฮ้ยแต่ก็เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> โหดร้ายจริงเรา อืมเช็คชื่อครับ ส่วนตัว Boss Regency นี่ มาคราวหน้าจะตีไหม อาจจะไม่ตีนะ นอกจากพี่ได้แบบ Super Master Level เก้าสิบเก้า หรือ เลเวลสูงๆ ทีมดีๆ มาเพิ่มอีกสักสิบคน ถ้าได้เยอะขนาดนั้นจะตี แต่ถ้าไม่ได้ก็ รอไปดีกว่า ส่วนไอ้พวกตัวที่เหลือกากหมดครับนาทีนี้ บอสตัวที่เหลือนี่ ขี้หมาหมดแล้ว เช็คจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวหามาพูดเล่น เออมากดอะไรตอนนี้ กดนอกรอบเลยแหม ภาพเบื้องหลัง โอเคครับ ก็เห็นบอสสู้บอสแล้วก็บ่นยาวๆก็ ดูวิธีตีบวกอัปเกรดไปแล้ว อัปเกรดก่อนก็ได้นะครับ ไออาวุธเลเวลหนึ่งที่เขาให้ตีฟรีเนี่ย ก็ใส่อย่างอื่นทับไปก็ได้แล้วก็ทิ้งมันไป จะได้ไม่ต้องเสียค่าถอดครับ เพราะแม่งก็กากอยู่ นี่ฮะหาอันดีๆครับ สีทองก็ได้ก็ยิ่งดี มีสีทองไหมไม่มีได้แค่นี้แหละ อันนี้สีทองอยู่บวก critical rate เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะ มันได้แค่นี้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดแค่สองดาวนะ อันห้าดาวพี่มีมันไม่บวกเปอร์เซ็นต์นะครับ โคตรเสียดายเลย <laughs> ผิดหวังอย่างแรงเลย เออ นี่ได้จาก last boss อีกตัวมา ไอ้ตัวอ่อนสุดนี่แหละ บวกโจมตีปกติครับ บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย ธนูของมันไง ไอ้บอสตัวแรกนั่นแหละ ดับเป็นธนูด้วยเว้ย ส่วนมีดนี่ก็ได้บ่อยเหมือนกัน เอาไว้ตีบวกอย่างเดียว ดูอันห้าดาวด้วย ทำไมไม่เอาไปเกรดวะ สามดาวมีน้อยอยู่ นี่ฮะ มันไม่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ไงน้องเอ้ย ถ้าอันไม่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ให้แนะนำให้ไปใส่ตัวเลเวลต่ำๆครับ เพราะแบบตัวเลเวลเก่งๆมันเลือดเป็นหมื่นไง บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะแล้ว อันนี้แต่พวกเลือดแค่พันสองพันเนี่ย เลือดสักห้าพันใส่บวกไปก็เป็นหกพันกว่า อย่างนี้ก็โอเคอยู่ ช่วยได้เยอะกว่า บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ พวกเลือดน้อยก็ใส่แบบบวกปกติไป พวกเลือดเยอะก็ใส่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ไป อันนี้ก็ อี วี เอ ที นี่คือการหลบนะ ความสามารถในการหลบหลีก คืออาจจะไม่โดน damage เลยครับ มีหลบสองแบบนี้ใช่ไหม หลบแบบทั่วๆไปการโจมตีปกติครับ หลบ skill skill ยังหลบได้ครับ เอาดิ พวกสายว่องไวอ่ะจะมีค่าพวกพวกนี้เยอะครับ เราก็เอาไปใส่เพิ่มก็ได้ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเก็บเลเวลอะไรต่อ ทีมไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องบอสตัวนั้นก็ อืม เจอรอบหน้าก็ช่างแม่งก่อน เราไปอัปเกรดตัวเองก่อน ไม่ต้องรีบ หรือถ้าแบบเหลือๆ คือแบบสมมติบอสมันโผล่มานะ แล้วตัวอื่นตายหมดแล้วอะไม่รู้จะตีอะไรจะหมดวันแล้วเหลือก็ลงไปวอร์มดูได้ คือถ้ามันไม่เหลือก็ไปแย่งกันตีตัวอื่นไป สบายๆโอ้นี้โหพี่เล่นกากแม่งยังเก่งอยู่เลยนะ <laughs> คือแบบตอนเคลียร์บอสคนเดียวโอ้โห คือมีเพื่อนตีมาครึ่งหลอดแล้วไงก็ตีเอง เฮ้ย สู้ได้นี่ว่ะ แต่พอไปเจอเมื่อกี้เห็นไหมลดไปเปอร์เซ็นต์เดียว คือมัน อืม พูดได้ไหมเทคนิคส่วนตัวปะวะ คือมันแบบจะมีเหมือนเกราะอยู่นิดนึงอะ พอตีหมดเกราะเนี่ยแล้วอะมันจะนี้เลือดจะลดหวบหวบหวบเลยครับ ซึ่งไม่รู้เกราะมันหนาแค่ไหน อ่ะ ไม่เป็นไร เจอคราวหน้าครับ ไม่นานนี้หรอก ผมมีรายการทุกวันแหละ สวัสดีครับ